สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะ หญิงนะคะ ก็อยู่ที่โรงเรียนมาราธานีนะคะ ซึ่งเป็นโรงเรียนหลักในค่ายนี้นะคะเราอยู่ที่ประเทศโมซัมบิกนะคะ เราก็เป็นประเทศที่กำลังเผชิญกับวิกฤตซ้อนวิกฤตก็คือ NOWHERETORUN นะคะ เป็นวิกฤตที่เราเห็นทุกคนที่ทุกคนเห็นอยู่ข้างหลังเนี่ยก็คือผู้ลี้ภัยจากประเทศต่างๆนะคะ ก็ส่วนใหญ่จะมาจากคองโกนะคะ หรือว่ารวันดาแล้วก็โซมาเลียนะคะ เป็นประเทศที่เจอความรุนแรงเยอะมากนะคะ เด็กๆก็ มาต้อนรับนะคะ ต้องบอกว่าข้างหลังนี้เป็นโรงเรียนที่ UNHCR สร้างให้เพื่อให้เขาได้เรียนหนังสือนะคะ นอกจากนั้นเนี่ยก็จะมีตึกใหม่ที่เราเพิ่งสร้างที่เห็นข้างหลังหญิงก็คือโรงเรียนใหม่ 5 หลังนะคะ ที่เป็นห้องเรียนใหม่ 5 หลังที่เจอพายุกอมเบนะคะไซโคลนกอมเบเนี่ยถล่มต้องบอกว่าสิ่งสาเหตุที่เรามาที่นี่นะคะ โมซัมบิกเนี่ยเป็นประเทศที่ใจดีมากๆที่ให้การช่วยเหลือผู้ลี้ภัยนะคะ ในขณะเดียวกันเนี่ยก็มีความพลัดถิ่นในมีผู้พลัดถิ่นในประเทศตัวเองอีกนะคะ ในการที่เราต้องช่วยเหลือเขาคือ 700,000 คนอยู่ในประเทศนี้เป็นประเทศที่เจอทั้งการลี้ภัยจากความรุนแรงนะคะ แล้วก็มาเจอภัยพิบัติด้วย พวกเขาต้องอยู่กับพื้นที่นี้ถ้าคนสังเกตเห็นข้างหลังจะเป็น ทะเลทรายนะคะ ซึ่งจะเปราะบางมากในการที่ถ้าเจอภัยพิบัติทุกอย่างเนี่ยจะสามารถล่มสลายได้ภายในพริบตานะคะ เด็กๆที่อยู่นี้เนี่ยวันนี้เขาเพิ่งเลิกเรียนกันนะคะ ก็เป็นตอนนี้เป็นเวลาประมาณเกือบบ่ายแล้วนะคะ ก็วันนี้ก็เลยมาทักทายนะคะ ต้องบอกว่าเงินบริจาคทุกบาททุกสตางค์เนี่ยไม่ใช่แค่ช่วยชีวิตนะคะ แต่รวมถึงการศึกษา แล้วรวมถึงการที่ให้เขายืนหยัดได้ด้วยตัวเองนะคะ ให้เขาวันหนึ่งที่เขาได้กลับบ้านหรือไม่ว่าจะต้องอยู่ที่นี่หรืออยู่ที่ไหนก็ตามเนี่ยสามารถมีชีวิตอยู่ได้ด้วยการบริจาคของทุกท่านที่สร้างชีวิตใหม่พวกเขาแล้วให้เขาได้ดูแลครอบครัวหรือว่าช่วยเหลือทุกคนต่อไปนะคะ ก็หญิง bye bye ไปด้วยเด็กตรงนี้นะคะ